เออ ตะนนเลิกปั้นข้าวแล้วมาจับงูแล้ว
มันไม่มี
จะจับมันยังไง
นู่นมัน เจอแล้ว
งูอะไรวะ
งูกินกบ
อุ้ย
ก้อนนี้ก็เอากระดาษลังนี้ทิ้งแล้ว
อุ้ยมันขดอุ้ย
มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
ไปทางไหนล่ะ
นู่นอยู่ข้างบน ออกไปแล้ว
กดหัวมันกดหัวมันนี่
ต้นจับไป
ช่วยกันสิ
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ไปไหนแล้ว
ไปทางนู้นแล้ว
ไหนมัน
โอ้ไปหาบ้านยายปูแล้ว
ตัดต่อเนี่ย
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว อ้าไปบ้านยายปูแล้วอย่าฆ่ามันเด้อ
ฆ่ามันจับมันไว้
เอามันลง
จับยังไงอะ
ไปไหนอ่ะ
นู่นบอกยายปูไป
ไปฝั่งนู้นแล้ว
อย่าฆ่ามันเด้อ
อย่าฆ่ามัน
ตาต้นอย่าทำมันนะ
นู่นไปทางนู้น เอามันลงท่อ มันลงท่อขึ้น
งูโอ้ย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  เอาลงรูไปสิ
ไป
ไป
พี่คิดว่ามันจะไม่ออกมาคืนเหรอ
ให้มันเข้าไปก่อน
พี่มัน
โอ้ยช็อกช็อกช็อก เอ้ยไหนๆฉกแล้วไหนปล่อยมันไป พี่นนท์มันไม่เข้าพี่นนท์มันไม่เข้าปล่อยมันเลย
เฮ้ยอย่าเอาลงท่อ
เอาออกไปไหนอะ
เออนั่นแหละเอาออกไปไหน นั่นแหละ พี่มันมีแต่ต้องตีมัน
อย่าตีมานะ
ไม่ได้ตี ใครจะไปตีมันทำไมตัว
ไม่ตีไม่ตีจะไม่ตัง
มีกระสอบไหม โอ้ยโอ้ยฉกแล้ว
นี่ของปีนี้
นี่ถุงปุ๋ยเนี่ย
อันนี้มีรูไหม
อะไรของพี่โอเค
ไอ้ป้อนมึงไปช่วยจัดร้าน
เดี๋ยวว่างก่อนนะ
โอ้มึงจัดร้านนี้เลยเนาะของมึงนั่นน่ะ เข้ายัง เข้ากระสอบสิ
เข้ากันสิ
เออ เรียบร้อย